สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับช่อง Mr. Earth นะครับ วันนี้จะมารีวิวไฟฉายติดปืนนะครับ เป็นก๊อกเป็นตัวนี้เป็น Glock 19 นะครับ Gen 4 นะครับ จะมาให้ชมนะครับ ไฟฉายติดเลเซอร์ ยี่ห้อ Truglo นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 4,800 บาทนะครับ รูข้างล่างเป็นรูเลเซอร์นะครับ ข้างบนจะเป็นรูไฟฉายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดกับเป็นก๊อกดูนะครับ ว่าขนาดมันจะเป็นแบบไหนนะครับว่าขนาดจะใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลักษณะมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ จะเป็นตัวล็อก ก็คือเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ตามรางปืนนะครับ แล้วก็กดล็อกปั๊บ มันก็จะอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟนะครับ อย่างเราดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นครับ เราปล่อยไฟก็จะดับนะครับ ดัน ถ้าเราดันลงนะครับ ปั๊บ มันก็จะค้างอย่างนี้ ไฟก็จะค้างอย่างนี้นะครับ ตรงกลางก็จะปิดนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนไอ้ตรงนี้นะครับ ปรับดันขึ้นสุดครับ มันจะปรับได้3ระดับนะครับ บนกลางล่างนะครับ เราลองดันขึ้นสุดนะครับ ปั๊บ ตัวนี้จะเป็นไฟพร้อมเลเซอร์นะครับ จุดสีแดงๆนะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ ถ้าเราดันตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นไฟล้วนนะครับ ถ้าเราดันลงสุด ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เลเซอร์อย่างเดียวนะครับ ถ่านนะครับ ถ่านตัวนี้จะใช้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ วิธีการแกะก็อันนี้ง้างออกมานะครับ แล้วก็ดันตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นะก็ดึงออกได้แล้ว ถ่านนะครับ เป็นถ่านแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ใช้มาตั้งนานแล้วไม่ได้เปลี่ยน เวลาก็จะใส่ก็ใส่นะครับ ปั๊บกด ดันเข้ามาปิด เดี๋ยวเราจะลองประกอบเข้ากับปืนก๊อกดูนะครับ ว่าขนาดมันประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะใช้ก็แค่แตะนิ้วตรงนี้นะครับดันขึ้น นี่นะครับ ดันนิ้วลงก็ปั๊บมันก็จะค้างอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับGlock 19 Gen 4 นะครับ กับไฟฉายติดปืนนะครับ ใครอยากจะหาไว้ใช้ก็ลองดูนะครับใช้ดีนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ นี่นะครับปรับเป็นพร้อมเลเซอร์นะครับ เลเซอร์จะอยู่จุดล่างๆนะครับเป็นสีแดงๆ ถ้าเป็นเลเซอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับ ผมปรับให้ นี่ก็จะเป็นเลเซอร์อย่างเดียวนะครับ ส่องในไกลนะครับยอดต้นไม้ นะครับ